โอละนอ อาลาหานี่เปลี่ยนเลียนในแจมเจ้าเปลี่ยนเลียนนะลาเปลี่ยนเลียนในแจมเจ้าเปลี่ยนเลียนโอ้ยเลียนเนยเลียนเจ้าผู้เลียนไทยเลียนน้องนิยานบ่แม่นคือความเอ้ยเว้า โอ้ ละนอ ฮานวนเอ้ย เอาจังสันละน้อยนอกกันทั้งลำมานี่กะสิเว้าเรื่องแข่งเว้าเรื่องแข่งมันจบถูกภาษาการทั้งลำเด้อแม่นวานนี่กะสิเว้าเรื่องแข่งเว้าเรื่องแข่งมันจบถูกภาษาลำก็มีเห็นกุลาแก้วควนยวนแขกลำไปไหลนี่กะแตกหัวจิตปัญญาหลุดบ่มีแนวกาขาดบุกตุกลุนไปลำใส่คนบนจิตนอจิตหนาเห็นแต่ไปจางมามาลำมานี่อีกลำมาเลยบ่เล็กบ่ลีว่าเก่าเถือยังมีมาลำต่ำเวทีบ้านเดียวสิบเราการทางลำนี่ว่าใส่ก่อนเก่าใจก่อนเก่าไม่เยี่ยมเลยไปแน่มือนี่สิลำกันแบบใดคอยจุดโนดเต็มเบตตานเล็ดจัดเยี่ยมเยยยกโจกมานะไม่ไรอาจจะว่าวานวงทรงทาเอาแนวใดกับแนวใดกับว่าจุดเก้เปตามรับรองว่าทำตามได้เมื่อตันหลอดประอยากขอยอยากก็ได้เกี่ยวกับกองหอมน้ำพาเบตด้านการลำแจงก่อนแจงกาบมากบรรจุงสู้บาปเดียวแต่แลมมือนี่หลับหมอลำลือซื้อเสียงเพียงป่าฟ้ามาโลดไอ้ซาเสมาแกงแนวใดป่าวัดศาสตร์เมืองไทยหรือเสี่ยวเมืองนอกมักแนวใดไก่ออกงัดตู่มาสบ่ต้องอย่าบ่ต้องเก่งแข่งก่อนแข่งว่าการดังลำนี่มันมีหลายชาติหลายโลดโบดก่อนป่าเบ็ดเราลำก่อนหมอสมลึกซึ้งลำให้เด็กน้อยฟังต้องลำก่อนแบบหนึ่งลำแผนกผมลงตามสมัยนิยมเสือตายกไม่ลำนั่นเดียวนั่นเดือลำนั่นเดียวให้พวกผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่ว่าคนเฒ่าคนโตลำก่อนนะเด้อแม่นก่อนโมก่อนบุญก่อนบาปอันที่ไม่เนื้อแม่นไล่ตามให้ทราบว่าเรื่องศีลกินนานอันที่ไม่เนื้อแม่นเหตุการณ์แม่นเหตุการณ์หมอสมหลักแรงสานั่นแล้วตัวว่าชี้แจงชี้แจงเหตุบ้านการเมืองให้ไอทิศเนื้อแม่นลายเสียงแม่นไอเสียงฟังดูรู้ทราบรู้จักน้ำจะกราบพ่อแม่ของตนจากกาพ่อแม่ของโตให้รู้จักคุณนูคุณนั่งคุณนา คุณนับมาปะตะมากหล่นจนเหลือผู้อยู่ใต้เด้อผู้อยู่เหนือแม่นอยู่เหนือกำแก่แปรเก่าตะเป็นตกเป็นนอกแม่นนอกสูงดำดำขาวให้รู้จักคุณดาวคุณลุงคุณป่าสาทันย้อยเด้อแม่นน้ำบามน้ำมาเห็ดบัวกองเมียไอ้หูไตเด้อแม่นหูเหนือแม่นหูเหนือเห็ดของกองหยาดน้ำให้พวกนักปราชญ์สมูหูสูงนักปราชญ์สมูหูสูงตั้งสติปรับปรุงบำเพ็ญมันเตียงมันนานเหลวจังสมเขาเรื่องเขาเรื่องน้ำมาเป็นหมอยาเด้อไอยานาเหลวสลัมใส่ขอแม่นใส่ขอใส่พินใส่แสงกะสิโตสิแข่งโตสิแย่งกันเด้จริงๆลำมือเนี่ยมีหลักอ้างจังสมหลักนักโตกันผู้ลังคนภูมิลังคนนี้ก็มาเฮาโง่เฮาโง่ดอยมาเกลือเกิดเราว่าสันเราจะบ่นำมาเลยพ่อไงอยากที่มาลำใส่มาลำใส่กองกองปินซอยันนี้กันเนื้อแม่นแต่หมอแม่นแต่หมอลำขอท่านกินเนื้อแม่นเท่านานสิเหตุจังสันดีกว่าเขาลำจังสันดีกว่าเขาลำประกอบบทไปนำจังมีคุณค่ามันนานเหลียวจังสมเขาสามเขาซาตอบด้วยสวยดีฟังเด้อไอ้ฟังที่เปิดวิธีเปิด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 วิธีการลำกลางแหลกเป็นปฐมมาแหกลำไม่เด็กฟังมาเด็กเอ้ยน้อแม่นเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเราบ่เล่งศึกษากันเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนในบ้านโยราชสถานประการเรียนแล้วก็จงบากเบียนจงบากเบียนไปแต่จะเกิดผลละกันถึงลำบากกากกรรมก็จำทนเกิดเป็นคนกวนมันก็ยังเลยนี่ละเด้อน้องลามน้องนายตั้งต่ออดทนปะญายามเด้อแม่นบางเพียนแม่นบางเพียนไปเด้อบากลาเด็กวันนี้เด็กวันนี้คือพ่อใหญ่วันนามวันน่ะให้ตั้งตนทนนะประโยชน์จะตนบากเพียนเขียนอ่านกะคอยฝึกเด้อแม่นคอยอ่านคอยอ่านเรียนดูดูเห็นเอาให้มันเด้อแม่นได้เป็นแม่นได้เป็นนายคนเด้อตามอนาคตกะเฝ้ากะเฝ้าทางหน้ามาหาปลูวิชาประตูดึงดึงฟังพ่อแม่ใส่เด้อแม่นยันนางยานางดอกเฝ้าแก่นแดนไว้คนเด้อน้องคนมารู้หนังสือก็ว่าบอดตาใส่บอดตาใส่บอดตาฟังตาฝาดตาฝาดงามนั่นเหลวกระดุงเก่าปามเก่าป้าว่าดงนี่มีเสืออย่าไปเด้อเด้อแม่นติดเหนือแม่นติดเหนือเขาเขียนได้ไปกะสิอ่านบ่ได้อ่านบ่ได้เสือกลางกลางดงมีแต่ไปใต้ห้องเสือกินมับมัง อ้าว จังสันละน้อไอ้นอจังว่าเตือนกันเป็นของธรรมดาละตกก็มายกนี้ก็เป็นยกที่สามน้อไอ้นอเมามาการต่างน้ำทำบุญมือนี้เสือว่าบาปมีบุญมีนะโลกมีสวรรค์มีจังค่อยได้สร้างน้ำทำบุญน้อไอ้นอจังเพิ่นเฮ็ดบุญขึ้นมามือนี้ได้แก่บุญหยังได้แก่บุญอุทิศเฮ็ดจังได้ เฮาจึงสิอุทิศไปหาเพิ่นใดการทำบุญนี่มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งทำบุญหาสองเพิ่นว่าทำบุญให้ทำบุญหาได้แก่หยังทำบุญหาได้แก่สร้างนำทำบุญหาผู้ที่ล่วงลับดับขันสู่ปรโลกเบื้องหน้าได้แก่ทำบุญหาพ่อทำบุญหาอีเมียเฮาคันทำบุญให้ได้แก่หยังทำบุญให้ก็ทำบุญให้พ่อทำบุญให้แม่คือลูกเต้าเหล่าหลานต่างคนต่างอยู่แต่กอบแต่ขั้วออกไปคันอีหลาอีนางได้อยู่น้ำพ่อน้ำเมียจังเสียผู้อายผู้ผีออกไปหาเอาลูกแน่ออกไปหาเอาเมียแน่ออกไปหาผัวแน่จังเสียออกต่างบ้านต่างเมี่ยงไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพแน่อยู่วันไก่แน่เฮ็ดจังได้หอดมือสันวันดีหอดปีใหม่แน่หอดสงกรานต์แน่เฮ็ดจังใดจังสิได้ทำบุญหาพ่อจังสิได้ทำบุญให้พ่อจังสิได้ทำบุญให้แม่คันเห็นเสียผืนงามๆเห็นสินไหมผืนโกโก้ก็ซื้อมาฝากอีพ่อซื้อมาฝากอีแม่จังสิเอิ้นว่าทำบุญให้ถามว่าได้บ่ได้ เห็นบ่เห็นเออเฮาได้มาแล้วให้เพิ่นแล้วบ่มีอีหลีบ่มีอีหลีก็เอาเงินใส่ขันสมมาให้อีพ่ออีแม่เฮาอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดบุญให้ แต่ว่าคำว่าเฮ็ดบุญหาเนี่ยเฮ็ดบุญหาจักสิถึงบ่ถึงวันตอบเป็นการตอบบุญแทนคุณของพ่อของแม่เพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นพาใหญ่เลี้ยงขึ้นมาแล้วเฮ็ดจังไดเฮาจังสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นได้ให้ว่าจังซั่นเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่มีมากมาสารบ่มีแนวใดปานเปรียบเปงเสียงได้คุณมารดาจำได้สิบสองเด้อเพิ่นว่าคุณบิดายี่สิบเอ็ดบอกให้เว้ยเฮาได้ว่าจื้อจำกตัญญูอีกซ้ำสนองตอบความดีบุปการีคุณผู้บำเพียรนอมีเหลี่ยมยาตกเตียงหรือยำคำบ่ดีดอกปล่อยดานเด้อพี่เด้อคิดเห็นคุณมารดาผู้ตือบาอุ้มทองบ้านเฮาเขาว่าสู่คันแสนลำบากห้อยสั้นบัดยามนั่งลือเดินยามเมื่อเฮาหิวดอกหมูปูปลาซีน บ่ได้กินเหล้ากะไข่ทั้งเหลือใจ น้อยจม อีพอเกือบเป็นลมแต่แล้วลาตอนเหนือเกลือก่อนให้แม่กินล้างเธอเปิดตอนตีนปันคิดอยากของหวานแนวแม่มันงอเงีย งอเงียเราเกียดไว้ใจอ่อนในหูตอนหนักเด่นแสนจักนั่งบนกว่ามาสี่คนอ้อยหลายมือดอกกันเดือน ทอดสมาธิเตือนจวนที่ปีเดือนเดี๋ยวเบิ่งคันมันดาดอกพันมาจวนจอคือจังจวนหรือไก่ดอกพอดีดอกขาดเกลือนเนื้อแม่เนื้อจวนกำหนดถึงเดือนแม่เฮาปวดเจ้า เจ้าไว้หนาวเนื้อว่าพองมุนนะน้อยนึงกะออกคนลูกออกตะยันดวดเสียงบุตรตาแง่เงี้ย แง่เงี้ยแม่เฮาก็ใจกว้างพอออกบุตรตาแล้วไปนอนไฟก่อนให้ลำบากหลายกันดอโอ้ยโนเจ้าคิดเบิ่งเอา และเดี๋ยวนี้เปิ้นเจเต่าสังขารอ่อนเมือดเฮียงให้เฮาแบงเฮาหักว่าเกิงตาสองกำให้เฮาแบงเฮาหักว่าเกิงตาสองกำสิมีกำเด้อเจ้า คนเฮาอย่าประมาทพ่อแม่เฮาชาตินี้ พ่อแม่เฮาชาตินี้เฮาหาได้ ว่าเทื่อเดียวผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้องเฮ้ย นาง เอาจังสันละเนาะปีเนาะบาดเนี่ยเฮ็ดจังใดจังสิตอบบุญแทนคุณของพ่อของแม่เฮาได้อืมคันผู้ยิ่งนั่นเพิ่นว่าให้เอาผัวมาเลี้ยงพ่อมาเลี้ยงแม่ คันผู้ชายเฮ็ดจังไดบาดเนี่ยคันผู้ชายเพิ่นว่าให้บวชแทนคุณของพ่อของแม่ปะนะว่าเฮ็ดจังไดบวชเข้าไปแล้วจังสิแทนคุณเพิ่นได้เพิ่นว่าบวชเข้าไปแล้วนั่นให้อุ้มบาตรมาบิณฑบาตสาคอนเพิ่นว่าอุ้มบาตรออกมาแล้วคันอุ้มบาตรแล้วนั่นให้มองเบิ่งปลายตีนพะนะแม่ใหญ่แม่อุ้มเฮาเป็นจังไดกะดังเดียวกันนั้นอุ้มบาตรเข้ามาแล้วให้มองเบิ่งปลายตีนพะนะแม่ใหญ่เพิ่นอุ้มเฮาเป็นจังไดกะดังเดียวกันนั้น ให้เจ้าอดทนกัน ให้เจ้าอดทนสั่งให้มองดูพ่อกับแม่ผู้ปันเลี้ยงแต่กี้ผู้ปันเลี้ยงแต่กี้ โอ้ยเพียนได้ให้ใหญ่สูงผู้ฟังเอ้ย เอ้ยน้องเอ้ย นาง เอาจังสันละเนาะอายเนาะบาดนี้บ่เว้าหลายบ่ใหญ่ห่างยับใหญ่สายสวยคงไว้หานิท่านมาเว้าสู่อีพ่ออีแม่บ้านเฮาฟังสะก่อนมาเนี่ยเอายาวหามองลงสะก่อนบาดเนี่ยเอานิทานหยังบาดเนี่ยมาเว้าสู่อีพ่ออีแม่เฮาฟัง เอา จับเอานิทานทำเนาะแม่เนาะเอามาบ่อนใดเอามาบ่อนพระพุทธเจ้าหาพระองค์เกิดมาจากไสเป็นหยังที่แล ที่แรกจังค่อยได้ชื่อว่ากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมเป็นมาจังใดเป็นหยังออกพรรษาลาพระเจ้าคนเฮา ผู้นับถือศาสนาพุทธเปิ้นจังได้ฟันตีนกาเปิ้นจังไต่น้ำมูกน้ำมันย่ำออกพรรษาลาพระเจ้าพ่อปากกาผมแม่ปากกาผมเปิ้นชื่อว่าจังใดบาทเนี่ยเอาสิเงาๆพระพุทธเจ้าหาพระองค์สะก่อน เอาละฮะนี่ฮะนี่เลวนี่จะถึงบ้านพระโกดงใส่สัตว์ตั้งแต่บาบาทเจ้าได้เป็นนาไข่กาคือนั่นเลวนี่ว่าบาเอกเสวยศาสตร์หนหลังยังบำเพ็ญบารมีจัดหลังน้ำใสอย่าแต่ในก้าวนั่นสิลงมาบังเกิดเอากำเนิดสุนธรรมนาไตแม่กาลงมาจากสันปะปะกาเผือกกำอินอำมันนินดังบนแดนดุนมาแล้วนี่ด้านกามิมไว้โดนมาต่อไตตัวฉันลำบอกนะประเดียงให้โซฟังนะปางนั่นเลวซ้ำไม่กังนั้นกังนั้นประวัติดันสัพพัญญูตูจันดูตำนาปันมาดุนแนวเมื่อนั้นแนวน้ำเสือกาดำฝักไข่นวลเนยนานเดียวนอนนั่นเหลวว่าจะถึงกำไม่เห็นกำไม่ถึงหาไข่กาก้าวถึงมาอยู่กาเพี้ยนฟาดลมพัดจังนั้นเดี๋ยวนี้ก็จัดตกลงใส่กระสมุดน้ำย้ำเมื่อหัวลมแต่ว่ามีเบาลดย่อนตอนไข่ตกใต้น้ำถึงหาลองลอยพอละพระอินทร์ซอยอยู่เหลียวเบิ่งสู้ไปไหลไปตามวันลีมมาลีกันก้อยหนาวจอยไก่จากวงเวียนก้อยไก่ตาของเมียกาเสียใจขนาดแต่เจ็ดมือเราตายไก่ไปสู่สันฟามสันฟ้ายามแม่บิกาผมลูกตันจมลงวังทางเงินไปเร็วมีแตนเจวไปน่ะเป็นแม่ลาลอยลงเฮวันดาสองเยี่ยมเดียมมุ่งมาสู่ยามโจรนั่นเลวไปถึงแม่น้ำแม่น้ำทั้งเสียโนมาสาลังดีคงคานั่นนิ่งเจลบดีความกันนั่งหาใครกามไปเศร้ายังจนละที่ใครหนึ่งพ่อไปถึงที่หันบังเศร้าหันบ่อนนี้แล้วหานี่สีได้มันลงลองในนิทานสากลเหลม นาง เอาละฮะนี่แม่เอ๋ยนี่ละน้อพี่น้องเพิ่นว่าศาสตร์ก่อนกี้ไก่ฝากไข่ไว้น้ำกาบ้านหาใบอุ่นมาฝากไก่กาไว้นอนตุ่มแม่ไก่เห็นหัวใจหุ่มยุ่มเอาไปไว้บอนอยู่ไข่องซับปันอยู่แม่ไก่เป็นผู้เลี้ยงนี่ท่านเขาควรเล่ามาไข่ที่สองเจิดจ้าไหลตัดฟ้าอาปูถือกว่าโยพันผัดจังวันไว้ไปบนมองไหลไปถึงหนน้องกูนางโคมปะนางนาคแม่นาคกินจังขาบใดเอาไปเลี้ยงอยู่เตียนตัวไข่ที่สามย่างโกโกไหลตัดฟ้าพานี้ไข่ที่สามดวงใหญ่ไหลตัดฟ้ากระแสชนไปคนทั้งคนแก่แม่กระแสพระแวเวิงพ่อไปถึงหัวน้องเมืองปะตาลีบุตรเก่าแม่เต้าเห็นจังขาบใด เอาไปเลี้ยงจังอยู่เทียนตัวพ่อแม่เอ้ยอย่ามาโศกันเล่นมาฟังก่อนตัวฉันว่าพ่อจันบุญมา เป็นผู้เขียนขีดเต็มจนเนียมสนว่าบ่ท่านใครที่สีว่านั่นไหลจอดแม่โควินวันธรรมากินซื้อว่าหวยเก่างวงมองเห็นฟองไก่กาปากกาผมกลมกาบยางกาบไปวางไว้เทียนทำโอ้ยพี่ยันเลี้ยงกูสู่ตูม ใครที่หายางโกโกไหลตัดฟ้าพานีไหลหอดเมืองเจตลาวดีตีสถานฟองนี้ราชสีเอาไปเลี้ยงในอุโมงค์ภูเขาใหญ่ติดกับริมแม่น้ำสนามลื่นอารามเพียงเหลียวตั้งคนกะตั้งเลี้ยงทั้งหาแม่พมันดาใครกะแตกออกเป็นคนนาอีดูเอาเรือให้หากันฟุ้งไปสู่อีดูคนเกิดจากใครพากันใหญ่ขึ้นนามันดาเจ้าคอยตะนอมมันมาแม่นกอมกอมนิทานเก่าเอามา เป็นตำรับตำราปาศาสดาเฮาแต่พากันอ้อแอเว้าตามมันดาอยากรู้พอก็จะได้หนีจากบ้านหาเนี่ยแม่ใหญ่แม่ไก่กะบอกบ่ได้แม่นากะบอกบ่ได้แม่เต่ากะบอกบ่ได้แม่โคแม่ราชสีกะบอกบ่ได้เดี๋ยวจึงหอนหอดใจจาตุโลบเมืองบนคิดได้ผลสินท่านตันเป่าทั้งหาจังไปปลูกศาลาไว้ในกลางดงพงป่าบอนจำศีลภาวนาทรงสุขาจิริยาเสืบสั่งว่าทรงล่างมุจศีลหาพระไตรจีวรศีลพร้อมทั้งเครื่องบริการไว้กลางดงหิมพานต์ยานคนบ่ไปพอ พ่อพระองค์มาแปลงไว้ทั้งสาฐานทั้งหาบอนตอนซุ้มมัวพี่น้องสีมีองค์พระพุทธเจ้ามาถึงเท่าเฮง กู สุวรรณเฮ้ยมาถึงเต่า กู สุวรรณเอ้ย โอ้ยน้องเฮ้ย นาง เอาเงา เอาแล้วแม่แล้วนั่นเลวแล้วก็ยังบ่เลวเลวนั่นเลวแล้วก็ยังบ่แล้วมาลำต่อในประวัติลำนั่นเลวแล้วให้มันสุดปัดต่อไปเรียนบ่เรียนบ่อย่าไปรอมันไหวน้องมันไหวเด็กมาเจ้าใส่นวลเอ่ยนานเดียวอย่างนั้นเดี๋ยวผสมมาสืบบ้านได้ในท่านแท้ยินลีหันมาฟังบัดนี้สากรเรียนมาทางจังทำมันดามบ่มีใบลู่หากันบูกันมุนทุนลุงในป่าวันเดียวกันนั่นนะแสวงได้พบกันวานนั้นเดวทานนั้นไว้คุม ไว้โกงมาพบประสบตาออกปันตาวันเพ็ญบันเด่นกันเทหากาผมหนึ่งฝ่าลงมาป่องใสย้อนกาลงสู่แต่ตามนายไงลูกเห็นเฮาจังได้น้อแม่นเลือกเป็นแม่นเลือกเป็นนิทานเก่าเอามาฟันตีนกาเอาหญ้าคาตอนลงเป็นต้นตั้งมงคลนอนแม่นมีไฟแม่นมีไฟตะไวของแต่เก่าปากกาผมลวงเตากันมาใส่ว่าแต่ใดกันหานี่เสียใดมาลงลองในกองไหลสะก้อนดึงเอ็นนาง เอาละฮะนี่แม่เอ๋ยก่อนสิมีซื้อมีน้ำมาหอดปัจจุบันนี้ปะนะแม่ใหญ่พากาเปลือกกันเล่ามาแต่ข้างนอนหังอยู่น้ำกาคือกวานอยู่บ้านผัดจังวันไว้ได้ลอยน้ำสมญาน้ำของเจ้ามาฟังเอาแต่กำเนิดที่เป็นผู้เลิศกามาลำวาสาไก่องค์ที่หนึ่งไก่เอาไปเลี้ยงไว้จังซื้อว่ากูกูสันโธ องค์ที่สองซื้อโกนาคัมมโนตันแม่โกเฮานี่องค์ ที่หนึ่งไก่เอาไปเลี้ยงไว้จังซื้อว่ากูกูสันโธ องค์ที่สองซื้อโกนาคัมมโนแม่นาคเนาในดำท่านนำเอาไปเลี้ยงโกนาคมจนว่าใหญ่องค์ที่สามไม่ท่านจำชื่อไว้ไปนาเติดหมู่เฮาเต้าเอาไปเลี้ยงไว้จังซื้อว่ากัสสโปองค์ที่สี่ซื้อโกนาคัมมโนตันแม่โกเฮาเนี่ยแม่งัวเอาไปเลี้ยง เป็นน้ำงวงเฮ้ยอีแม่ใหญ่สัมพ่อเขากินแต่สินงัวกินสินกล้วยกินพ่อกินแม่องค์พระพุทธเจ้าพระองค์เงาจังบาปนะองค์ที่หาแม่น้องลาให้ซื้อว่าสีอริยเมตไตยังบ่ลงมาตัดนอพระศรีพระองค์ไทย คือว่าในตอนนั้นองค์ซีดองค์พระศรีเสียที่โลกมีหนังสืออายันตะคุบอ่างเป็นผลสั่งก่อปลาเกิดชาติไม่พุ่นนาลงมาเสียงดอกบัวกันขันดอกบัวใบบานทานพระโคงอุบไว้ คือว่าในตอนนี้องค์พระศรีเสียที่ใหญ่จังเอาไปเสียงไว้สวรรค์ฟ้าจังบอนลงน้องเอ้ย โอ้ย น้อยน้อย นาง ยาว เอาแม่นบ่ละน้อย มันสุดว่านั่น อาจังสันละนอแม่นอมีฉะนั้นเพิ่นจังคอยว่าจังสีต่อแม่ใหญ่คันผู้ใดอยากเห็นพ่ออยากเห็นแม่องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้ฟันตีนกาไต้น้ำมูกน้ำมันย่ำออกพรรษาลาพระเจ้าพระนาแม่ใหญ่เพิ่นชื่อว่าพระกาพมวิกาพมพ่อพระองค์แต่เข้าคังพ่อท่านเป็นน้ำยังพ่อท่านเป็นน้ำยังสวรรค์พมอุดมอยู่คันผู้ใดบ่ฮู้ นี่ท่านนี่ให้จื้อเอาผู้ฟังเอ้ยน้องเอ้ย น้องเฮ้ย นะ เอาลงฮะนี่ อาเตยลง จังสันละพี่ใจเอ้ยจังว่านั้นพี่ใจเอ้ยจังว่าการลำเตยจังกันนั้นเป็นลำเตยอีน้องบ่เคยน้องมาเตยจากเดือมบ่เคยน้องมาเตยจากเดือมาพวมมาเกลือมาปะเกลือปากน้ำไม่ลำเตยจังเป็นจังการลำเตย จังการนั้นเป็นลำนี้ไปลำไปโดนคนฟังสีเบื่อไปโดนหมอแค้นสีเมื่อยเฮามาเตยประมาณเตยเตยดอกสาวมามามาจ้าเขาแม่นใส่กันเอาฟังฟังพี่ฟัง เอาฟังฟังพี่ฟังโอ้ยเสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องรับฟังเดือดน้ำเปิดเครื่องรับฟังเดือดนาไอ้หนุ่มบ้านนาหัวอกตะลุงไอ้รักไม่สมใจปองไม่สมใจปองฮักพี่ไก่ลีอ้อหลอ ฮักพี่ไก่ลีอ้อหลอน้องสินี้อยากขอไอ้นี้ตามได้ไหม ส่องส่องไอ้แล้วย่องเข้าไป ส่องส่องไอ้แล้วย่องเข้าไปอยากให้ผู้ใดภาวะตัวตื่นไอ้เดี๋ยวตึกปืนนะพ่อตาไหลยิงตึกปืนนะพ่อตาไหลยิงไวไวเราไวไวมาวิ่ง ไวไวเราไวไวมาวิ่ง ไม่ไม่น้ำมันไก่สีห่วมไม่ไม่น้ำมันไก่สีหุงลาปะตุงไอ้สิไปนุ่งผ้าสินไปกินกล้วยแม่นน้อยหวานก่อนหน้าลงใส่ในผ้าเอ้ยลงใส่ในผ้าเอ้ยมันหวานเลิงเลิงในตาไปมันสมพ่อควรขบวนเตยขบวนเตย